จะมารีวิวอีกครั้งนะคะ ตอนนั้นที่อัดไปคือ มัน ไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็คือรีวิวอีกครั้ง เริ่มเลยนะ จะเป็นขนมปังค่ะ ไม่สโลว์นะ จะเปื้อนตรงนี้นิดนึงค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นโลมิเนียน สี สีจะลอกหน่อยนะคะ เริ่มลอกแล้ว ตรงนี้ก็ลอก ชิ้นต่อไปจะเป็นขนมปัง สีขาวมันปนกับสีชมพูเลยออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ สกุชชี่โฮมเมดที่ทำก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย